มาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาอยู่เซิร์ฟไอ้นี้ว่ะ เฮ้ย เหมือนจะมีคน ล่ามีคนให้ผมจ้วก ใครจะไปเกิดใหม่ จ้วกไปหนึ่ง เอ้า แล้วเหมือนมันจะไปเกิดใหม่ วิ่งอย่างนี้ ไปโดนจ้วกไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห มันเพิ่งฆ่าบอทมานี่ว่ะ มาครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่เซิร์ฟเลียดปกตินะ บอกได้เลยครับว่าเพิ่งเปิดใหม่ด้วย ตอนนี้ก็แบบ ไวว้าวุ่นเลยกำลังหาของนะ แต่ตรงนี้ก็โดนตัดไปแล้วว่ะ โอ้พาจัด มาไม่ทัน คลิปนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นคลิปดองของผมนะทุกคน เพราะว่าผมก็เริ่มขี้เกียจแบบเล่นแล้วไง ผมก็อิ่มตัวกับเกมนี้แล้วนะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของผมเปล่า แต่ผมก็มีคลิปดองเยอะอยู่นะช่วงนี้ ผมก็จะทยอยลงคลิปดอง เดี๋ยวผมก็จะพักละเกมนี้ เพราะว่ามันเริ่มน่าเบื่อแล้วไง มันไม่มีอะไรใหม่ๆมาเลยอะ ก็มีแค่ฟาร์ม raid บ้านเฝ้าบ้าน ฟาร์ม raid บ้านเฝ้าบ้าน แล้วก็ลงต้นเซิร์ฟแค่นี้ไง มันก็ เริ่มเบื่อแล้ว ไปครับ ยังไงผมก็ต้องหาของเซิร์ฟนี้ก่อนนะ ต้องวิ่งไปแถวโซนล่างเลย เพราะว่าแถวนี้ก็น่าจะมีคนฟาร์มหมดละ ไปครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนผมมีของนะ โหยเหี้ยพอลูกซองเลย เฮ้ยกลเบา โอ้โห สวยเลย ฟ้าประทานชัดๆ ผมได้กลเบามาเล่นครับทุกคน บอกเลยครับว่า งานนี้สนุกแล้ว เรียบร้อย สนุกแล้วสิผมได้กลเบามาใช้ละ ขนลุกเลยตะกี้ผม ตอนผมแบบกระโดดยิงมันไง แล้วผมได้ของต่อยอดละไปครับเดี๋ยวผมน่าจะดักมันอีกนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็เหลืออูชิอีกกระบอกนึงไงเขาก็น่าจะลงเร็วกว่าพวกผมด้วยเพราะผมลงช้าไง โอ้โหไอ้นี่เน็ตโคตรปิง ไอ้เชี่ยรถผม โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โหพลาดจัดกระสุนอูชิผมหมดไง แล้วแม่งขึ้นรถผมเฉยเลย เฮ้ยแร่ เอาว่ะแล้วบ้านมันก็อยู่ตรงนี้ด้วย ผมยิงมันไว้ตรงไหนวะตะกี้ เอาหาศพไม่เจอ เอ้าเขาคานไปไหนวะอ๋อตรงนี้ เฮ้ยคนเบาเลยว่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงรถ ผมจะทำไงให้มันลงวะเนี่ย โหไอ้นี่ก็เน็ตโคตรปิง โอ้โห ใส่มันไม่ได้ มันก็นั่งอยู่ไง มาครับทุกคน ตอนนี้ก็ AirDrop เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ก็เรือมาละ AirDrop ตะกี้ผมก็ไม่ได้นะทุกคน ผมอะไรวะ ถึงฝั่งพอดีผมโดนกระทืบตาย <laughs> เขาก็น่าจะล่อนลงหลังผมแล้วมั้งแมนก็น่าจะแอบนานละ ผมก็ไม่เห็นไงข้างหลังด้วย เรียบร้อยเลย ของผมก็ตกหมดเลย ตอนนี้ผมก็รอแก้มือนะ แบบเอาถังเอาอะไรมาเลย เอามาเพียบอะ รอแบบ raid เขาเลย บอกได้เลยครับว่าแค้นจัด เพราะว่าของผมก็เยอะมากเลยไงไปครับ หลังจากนี้ก็ต้องรอเขาละ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ยิงโคตรเบาอ่ะ มีแค่ลูกซองบอทเอง
ตรงนั้นเหรอ ไม่ใช่ L คือ is different เทียเลย
ตีน
Want to go scavenging together?
กี่ตัว
หนึ่ง
ไอตัวนี้คุ้นๆว่ะ
ในน้ำอีกหนึ่ง
<laughs>
ไปไหนแล้ววะ
เป็นไร อืม วิ่งก่อน มียาอยู่สองบล็อก มีคนเชียร์เนี่ยมาบ้านเรา ถังอยู่หลัง
มาพี่ จัดการเชือดแม่งเลย เชือดไอ้เหี้ยบอทนี้ก่อน หนีไม่ทันครับหนีไม่ทันหนีไม่ทันไม่ให้หนีไม่ให้หนี เอ้า
เอ้า
อ้าว เอาของใครเก็บอะ
เฮ้ยมันลงมันลงมันลงสองคนเลยสองคนเลย
รถวันนี้กิ้งกองอะรถวันนี้กิ้งกองเหรอ
มันจะกินของ
ไม่ไง แค้นดิ แค้นก็ตามมาครับแค้นก็ตามมา อ้าวมันตามมาจริง
เออให้มันลงมา ชนชน
ถ้ามันลงมาก่อน
เก็บของเพื่อนเอง
มีใครเก็บของยังพี่เมื่อกี้
อืม เก็บตอนไหนอ่ะ
เจริญล่ะไอ้เหี้ยมันเก็บของจะเข้าบ้านมัน ไม่หลอกน้อง
ไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่
โหป้อมยิง โหเฮียลากป้อมมาเลยตีน
โอ้
กูโดดลงรถเฉยเลยอะกดผิด ไว้
ไอ้วันนี้แม่งก็กัดกูไม่พักเลยตั้งแต่ห้องม่วงแล้ว
มารับมารับมารับกูได้กลับบ้านทางลัดละ
อยากเก็บของว่า
ได้เก็บบ้านทางลัดละเออกลับบ้านทางลัดละ
โอ้เก็บไม่ทันของกูเต็มว่ะ
โอ้โห ขายพอตีมัน ไม่ติด
พี่มันลงมันลงมันลง
ป้อมน้องเกมป้อม
พี่ขับรถไปไกลแล้วสร้างสโลปล่อกระสุนป้อมให้หน่อย ผมทิ้งไม้ให้ละ
ไหนอะ
บ้านมันสร้าง ทรงอะไรวะ ทรงพระเจริญ
<laughs> เอาหาตลอด
<laughs> ทิ้งไว้ยังไม่
นี่จะตายไอ้สัตว์
นี่ไงกำลังเสริมลงมาละ เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าแหก
เรียบร้อยครับ <laughs> เกือบ
เอ้ยป้อมลูกมันหมดเหรอ
น่าจะปิดพี่
เก็บของเก็บของ
เก็บได้ยัง น้องมันซื้อมอไซค์มาเหรอ ก็น่าใช่มั้ง
ใช่
บักแคมเบบักแคมเบ
ฮะ เนาะ
กดแล้ว
มึงคน มีเหรอ
จำตี้มะเขือป่อแปร ไปมาครับบักแคมเบ กี่นาทีวะ
สรรหาโอ้
ไอ้อะไรวะโนบิตะไงบักแคมเบ
<laughs>
7 นาทีเอารถไปแอบก่อนที่เดี๋ยวคนไม่มาสัตว์เดี๋ยวมันกลัว
เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่มาแตวมากนะครับ
ครับบักแคมเบ
เราไปมาแตว
27 26 25 24 23
เฮ้ยไอ้เกมหน้ามีไอ้เกม
22
สอง
คน วิ่งเร็วด้วยอ่ะกูเห็นมันกิ้งแล้วเมื่อกี้เนี่ย
กูเก็บละ อ่ะ โอ้โหยิงเป็นแม็กไอ้เหี้ยตัวเปล่านั่นน่ะ
อะไรนะ นัดละสี่ไอ้เหี้ยนัดละเจ็ด
เอ้าสองคนนี่หว่า
พอแล้วว่าทำไมถึกจังวะนัดละสี่นัดละเจ็ดอ่ะ เปล่า
ยิงไม่โดนอ่ะเดี๋ยว
ก็โดนก็เฮียแล้วหมดแม็ก
ยิงโดนรถอ่ะดิเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยรถนัดละ4นัดละ7เนี่ย
เอาไอ้นัด แบ็คเมาฟิกบ้านมาเลย
ดับก่อนดับก่อนเปลืองน้ำมันนะสตาร์ทรถทิ้งไว้ ไอ้เหี้ยสักพักกูตายคนแรก มานี่จ้ามามามาบักแคมเบะ
มีตี
จะให้เวลา1 ถึง 3ให้เวลาหนี1 2 3หมดเวลา
อะไรก็ยิงไปเลย
ไอ้เหี้ยเหมือนมันรู้นะเว้ยมันแม่งมันวิ่งด้วย มันจะมีใครไหวกับรุ่นใหญ่เราปะเนี่ย ไอ้นั่นมันเอาปืนมาแจกให้บ้านเราจนหมดบ้านแล้วมันก็ออกเซิร์ฟไปแล้วไอ้สัสมันไม่มา airdrop
ไอ้นั่นเหรอ เป็น ขยันมาเนาะ
Supplies are here.
มาอีกตัวแล้ว
ผมให้หน้ากากหนึ่ง
Hi there. Don't shoot.
พ่อมึงอ่ะมึงยิงมดงานกูทำไมเนี่ยโอ้พ่อ ไปแล้วนะไป บักแคมเบ เฮ้ยมึงดูข้างหลังไอ้เหี้ยมันปลอมเป็นบอทอะ นั่นไงโดนหลอกเหี้ยไอ้ควายหัน
ที่บ้านมันอยู่ไหนวะแบบมันมาไวจัดเลย มันจะเอามีดมาฟันกู
Don't hit me. I'm on your side.
นี่เดี๋ยวผมมี10 ลูกพี่ทิ้งให้หมดนะผมมี10 ลูกมันอยู่ในกระเป๋า เกม โอ้ เชี่ยโทษ ไอ้เหี้ยตัวปิวอะทรงนี้อะตัวปิวเด่นอะไอ้เหี้ย ไม่รู้อะพี่ สอง นี่ไงห้องของ มันปีนเข้ามาได้
Follow me.
ห้องลึก เปิดไว้ แล้วนี่พี่ยิงเองขึ้นว่า โล่งเอากองโล่งเลย เอ้าตายเลย ดึงได้ป่ะพี่เกม
มาครับทุกคนตอนนี้รถถังก็ไฟดับไปที่เรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยครับว่าคนแทบไม่มาเลยทุกคนผมยิงก็มีแค่ 2-3 คนไงมันก็ตีสี่ตีห้าละ แล้วผมก็แอบไปเล่นหลังไมค์มาครับทุกคนได้สไนใหม่มาด้วยนะบอกได้เลยครับว่าโคตรแรงเลยยิงผมไม่ได้ทดลองยิงเกาะไฮนะผมยิงแค่เกาะเหล็กกับเกาะอะไรวะ เกาะกระดูกเกาะเหล็กผมก็ยิงเข้าไป170นะทุกคนระยะแบบกลางๆเลยเกาะกระดูกก็นัดละ200เลยโคตรแรงอ่ะแต่ข้อเสียมันก็ยิงได้แค่20นัดนะ เพราะว่ามันก็หายากด้วยไงผมก็ไปได้มาจาก AirDrop นะทุกคนแบบผมไม่ได้อัดด้วยไงตอนนั้น ไปแล้วครับเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรให้เล่นละคนก็เริ่มหายกันหมดละผมคิดว่าน่าจะลงต่อนะแต่ผมก็มีช็อต snipe ยิงสักตัว2ตัวให้ทุกคนดูอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะลงแบบหลังจากนี้เลย